ก็มาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ
เหนื่อยมากค่ะ แต่ก็สนุก
ค่ะ
มาหากูเถอะ เหนื่อยค่ะ
อ๋อ
เหนื่อยหลายๆ โอ้ย เป็นคนลาว
ก็ดีค่ะ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อย สู้ๆ ค่ะ
ซูมไปคนข้างหลังค่ะ ผู้ชาย
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยนะ
ข้างหลังค่ะ ผู้ชายข้างหลัง แบบแอมแปะ อันนั้นนะ แอมแปะผู้ชาย
<laughs>
ให้บรรยากาศป่าน้ำแหน่ค่ะ ดูบรรยากาศข้างซ้ายข้างขวาเลยนะคะ
โอ้ มีแต่ป่าค่ะ มีแต่ป่า โอ้
ถ้าไม่มีป่าเขาก็ไม่เรียกว่าสวนป่า สวนสัตว์สิคะ
สวนป่า
เขา ฟังแต่เขาสวนกวางแน่
โอ้ย เต็มหน้าสุกัญญาเลย
บ่งาม แซม แซม
เหนื่อยมาก
เอาถ่ายให้เพิ่นนำ
เห็นบ่ นี่ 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 เนาะ ต้นไม้นี่ นี่
ทุกคน everybody
นี่ นี่ นี่
ภาพบรรยากาศทุกๆ คน ชิบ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 
ไม่ถ่ายภาพนิ่งกันเลยนะคะ อย่างนี้
ทิพย์
สวัสดีค่ะ ห้องเรียนทางธรรมชาติของพวกเรานะคะ
อย่าไปเอามัน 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 อย่าไปเอามัน
พ่อเหรอแพม ถ่ายรูป